อีกแล้ว นี่คืออุปกรณ์ทำพิซซ่าของเรานะคะ นี่ เราก็จะใช้
Why is it
เปปเปอโรนีนะคะ ลูกสาวก็แกะเปปเปอโรนีแล้ว
Oh, I still have the skin on.
Take off a lot. Mm, just take off what I
Okay. Wait, let me eat this.
Because it not taste good. เปปเปอโรนีอันนี้ไม่ค่อยโอเคเลย
Mm-mm-mm-mm. Yeah, you know, it's no good. You just rush, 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 rush.
ตัด chicken หน่อย มา just นี่เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่า ทำแบบเร่งด่วนเลยนะคะทุกคน Have people here doesn't sleep. บดไอบวดฟักทองกับข้าวโพดค่ะทุกคน นี่ นี่คือเห็ดเมื่อวานนะคะ เห็ดเมื่อวานกับไก่เมื่อวาน แล้วก็เอามาอุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็จะราดด้วยน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนอาหารเย็น Wilaguyไข่เจียวแล้วก็ข้าวสวย แล้วก็ไก่นึ่งเมื่อวานนะคะ เอามาอุ่นนะคะ แล้วก็เห็ด เสร็จแล้วค่ะ Wilaguyกลับมาจากทำงานได้สักพักแล้วค่ะ ก็มาซักผ้าทำความสะอาดบ้านล้างจาน แล้วก็มาเฮ็ดอาหารเช้าทั้งอาหารเช้าทั้งอาหารเย็นเลยค่ะทุกคน นี่ ผมจะกระเซาะกระเซิงเนี่ยนะคะ เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำมาแล้วใหม่ๆ มาค่ะ หิวหลายข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน เพราะว่า Wilaguyลืมค่ะว่า Wilaguyต้องไปทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้า ก็ลีลานึกว่าแต่ตัวเองไปเฮ็ดงานสิบโมงเช้า คิดออกพอดี เอ้า ต้องออกไปเฮ็ดงานแล้ว ก็เลยรีบเลยค่ะทุกคน ก็เลยข้าวเช้าก็บ่ได้กิน กินดื่มกาแฟไปแก้วหนึ่งนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวเย็นกันค่ะ อืม ฮ้อน ร้อนๆเลยค่ะ จะได้ยินเสียงปั่นผ้าแน่เด้อค่ะ อืม ไข่เจียว ข้าวสวยห่อนๆเลยค่ะ หนาว อากาศหนาวค่ะ ขนาดว่า อากาศบ่ได้ติดลบเด้อค่ะ แต่ว่าหนาวมาก เวลาสิหนาว เดี๋ยว Wilaiguyขอตัว เดี๋ยว Wilaiguyขอตัวไปกินข้าวแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน เป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้ Wilaiguyอู้เกือบไปเฮ็ดงานบ่ทันค่ะทุกคน ลืมปกติแล้ว Wilaiguyจะไปทำงานสิบโมงเช้า แล้วมื้อเช้า เพิ่นลงตารางงานว่าให้ Wilaiguyไปเก้าโมงเช้าทั้งอาทิตย์เลยค่ะ Wilaiguyก็ลืม ตื่นขึ้นมาก็ลีลาค่ะสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินกำลังสิชงกาแฟกำลังสิกินกาแฟ เฮ้ยนั่งเบิงนั่งเบิง YouTube YouTube นี่ล่ะค่ะ เฮ้ย เอ้ามื้อนี้ข่อยมีงานว่าซั่นก็เลยรีบไปส่งข้อความไปหาหมู่บอกว่า ข่อยคือสิไปเฮ็ดงานสายเด้อข่อยลืมก็เลยว่าซั่นไปเมียนแต่งโตวไปปลุกแฟน ไวๆไวๆข่อยนั้นลืมว่าตัวเองเฮ็ดงานเก้าโมงเช้าว่าซั่นดีที่ว่าบ่องเฮ็ดงานบ่ไกลสิบกว่านาทีก็ฮอดก็เลยไปเฮ็ดงาน ทีแรกก็ว่าเอ้าเขาเจ้าเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังเรียบร้อยเฮ็ดหมดแล้วสิให้ข่อยไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ Wilaiguyน่ะไปดูดฟงดูดฝุ่นดูด Wilaiguyก็ไปดูดฝุ่นเก็บนั่นเก็บนี่ขนผ้ามาไว้ในห้องเก็บของห้องน้อยจังซี่นะคะเพราะว่าถ้าเฮาเก็บมาไว้แล้วมันก็จะสะดวกในการที่เวลาเฮาเฮ็ดห้อง ลูกสาวเนี่ยลูกสาวย่างมาก็เลยปิดกล่องค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่ Wilaiguyต้องไปทำงานค่ะทุกคน งานคือเงินเงินคืองานเนาะค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงิน เงินคือตัวแปรสำคัญในการดำรงชีวิตในปัจจุบันเนาะค่ะอีหยังก็เงินอีหยังก็เงิน ขาดเงินบ่ได้แม่นบ่คะนี่แหละชีวิต Wilaiguy Wilaiguyเคยผ่านจุดตกต่ำมาที่สุด แล้วก็ลำบากมากที่สุดบอกถึงว่าสบายก็สบายที่สุดลำบากก็ลำบากที่สุดก็ผ่านมาแล้ว พอ Wilaiguyไป เอ่อ ไปอยู่ในจุดที่ลำบากที่สุด Wilaiguyก็เลยรู้สึกว่า เออ เฮา ท้อบ่ได้ เฮาหยุดบ่ได้เฮาต้องคิดภายในอนาคตว่าเฮาต้องหาเงินลำบากตอนนี้ดีกว่าตอนอนาคต มันบ่มีอิหยังแน่นอนในชีวิตแม่นบ่คะทุกคน บางเทื่อนี่เฮาอยู่กับสามีนี่ สามีอาจจะซื้อกับข้าวให้เฮากินได้นู่นนี่นั่น คือว่าเฮาก็บ่ได้อย่างน้อยก็ยังมีสามีคอยพึ่งแน่ แต่ถ้าสมมุติว่า บ่มีสามี แล้วโตเฮาโตแล้วแล้วโตเฮาอยู่ผู้เดียวนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เว้าถึงเรื่องครอบครัวทางเมืองไทยเนาะเว้าถึงเรื่องครอบครัวทางเมืองไทยครอบครัว Wilaiguy ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ทำงานนะคะบ่แม่นว่าบ่ทำงานถ้าไผสิบ่รู้เนาะแต่ว่าบางเทื่อนี่ เอ่อเงินนี่ใช้บ่มีพอดอกค่ะ เพราะว่าครอบครัวทางเมืองไทยเป็นครอบครัวใหญ่ใส่พ่อใส่แม่ใส่ลูกใส่หลานคันหาเงิน บ่พอใช้ ขนาดว่าเงินนี่หาได้หลายกว่า Wilaiguy ได้ก็ยังบ่พอกันใช้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงทุนบางเทื่อ เฮาก็อยากหาให้ บางเทื่อ Wilaiguy ก็อยากหาให้ตามที่เพิ่นต้องการแต่มันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่างานที่ Wilaiguy เฮ็ดแล้วก็ มันงานที่ Wilaiguy เฮ็ดนี่มันก็บ่ได้ว่าจะมีตลอดแต่ช่วงหน้าร้อนระยะหลังจากนี้ไปก็คือสิมีตลอดเลยอย่างน้อยก็สี่มื้อจังซี่นะคะงานอาจจะบ่หลายแน่คือมื้อนี้ Wilaiguy ก็ไปเฮ็ดประมาณสามชั่วโมงกว่านิดๆแต่มันก็ยังดีกว่าที่บ่มีงานเพราะว่า Wilaiguy ก็ไปแค่ดูดฝุ่นเสร็จอ่าไปดูดฝุ่นแล้วก็เฮ็ดห้องแค่ห้องเดียวมันก็บ่ได้หลายเก็บพงเก็บผ้าจังซี่นะคะก็บ่หลายก็โอเคอยู่สำหรับ เอ่อสามชั่วโมงนิดๆแล้วก็ดีกว่าบ่มีงานสำหรับ Wilaiguy คิดว่านะมันก็หนักอยู่ที่นี่ก็เว้าถึงว่างานมันหนักบ่บ่มันก็หนักเพราะว่าดูดฝุ่นหลายห้องสินะคะดูดฝุ่นประมาณสิบเอ็ดห้องได้แล้วก็ถงทางยางหมดเลยจังซี่นะ มันแล้วเพราะว่าพอ Wilaiguy นั้น อ่ายังมีอาการเจ็บอยู่นะคะ พึ่ง Wilaiguy เฮ็ดงานไวเกินไปก็คือยังว่าแหละค่ะ Wilaiguy เฮ็ดงานไวเกินไปแต่ก็ถ้าระยะเวลา อ่า สี่อาทิตย์หกอาทิตย์ก็คือสิดีขึ้นเห็นหมู่ว่าน่ะนะคะก็เลยพยายามไปยกหยังแฮงหลายแต่เว้าถึงว่าอย่าไปยกหยังแฮงหลายก็เป็นไปบ่ได้ค่ะทุกคนทุกอย่างงาน Wilaiguy นั้นมันหนักหมดก็จักสิว่าจังใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เพราะมันมีเพราะว่ามี Wilaiguy คนเดียวถึงสิมีคนอื่นนำ Wilaiguy ก็บ่อยากไปเป็นทวงทวงเป็นภาระให้กับคนอื่นจังซี่นะคะถ้า Wilaiguy หยุดก็คือหยุดไปเลยถ้า Wilaiguy ไป Wilaiguy ได้เงิน ได้เงินชั่วโมงคือคนอื่นเขา Wilaiguy ก็ต้องเฮ็ด Wilaiguy ก็ต้องเฮ็ดงานให้มันได้คือคนอื่นเขาจังซี่นะคะบ่แม่นว่าไปพอไปแล้วก็ไปทวงว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นนี่ Wilaiguy ก็บ่อยากเป็นจั่งซั้นมื้อนี้ก็โล่งใจค่ะเฮ็ดงานได้ แบบว่าทุกอย่างเรียบร้อยทั้งห้องน้ำอิหยัง ตามที่เพิ่นสั่งมาก็เฮ็ดได้เรียบร้อยก็โล่งใจแล้วก็เอ่อดีใจกับผลงานแต่ละมื้อเนาะถ้ามื้อใด Wilaiguy เฮ็ดงานรู้สึกว่าบ่เรียบร้อยปานใด Wilaiguy ก็จะเป็นแบบ เอ่อรู้สึกบ่ดีจังซี่นะคะจะเป็นประมาณนั้นถ้ามื้อใดที่ว่าทุกอย่างเรียบร้อยหมดนี่ Wilaiguy จะรู้สึกว่าเออเนาะเฮาเฮาภูมิใจเจ้าของไว้ง่ายว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้เรียบร้อยเว้าไปก็ขอย้อนกลับมาแน่เนาะเรื่องการส่งเงินกลับบ้านจังซี่นะคะทุกคนในครอบครัวทางเมืองไทย ถ้าส่งเงินกลับบ้าน บ่มีมื้อพอดอกค่ะมีหลายส่ำใดก็ต้องส่งให้ แต่อันนี้ก็คือว่าทางครอบครัวทางเมืองไทยเพิ่นก็บ่ได้จะมาบังคับอีหยัง Wilaiguyมากมายนะคะ แต่เพราะความที่ว่าเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะคนเป็นเมียฝรั่งนี่จะคิดว่า เออเฮาอยู่ไกลเฮาบ่ค่อยได้กลับบ้านเฮาก็อยาก อ่าซอยเหลือทางครอบครัวโดย โดยแบบว่าอีกทางหนึ่งจังซี่นะคะ แต่บางเทื่อมันถามมัน ส่งให้บ่ได้ Wilaiguyก็เอาตามที่ตัวเองเฮ็ดได้ Wilaiguyก็จะบ่ฝืนตัวเองมากหลาย คิดมากเกินไปก็เครียดใส่ภาระทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะทุกคนบ่แม่นว่ามาอยู่ต่างประเทศสิสิสบายกันทุกคนมันก็บ่แม่นนี่แหละคือ Wilaiguyกลับมาก็งานบ้านงานเรือน คือ Wilaiguyเคยเอาลงไปให้หลายๆคนเบิ่งงานเรือนก็เฮ็ดงานนอกก็ต้องเฮ็ดใช้มันต้องมานั่งเฮ็ด YouTube อีกเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ขยันเฮาก็บ่มีเงินค่ะเฮาก็บ่มีกินนี่แหละ ชีวิตเมียฝรั่งสิมีไผเข้าใจแน่เนาะคันว่าอยู่เมืองไทยโอ้เป็นเมียฝรั่งก็ต้องส่งเงินมาโน่นนี่นั่น เข้าใจแน่เนาะค่ะว่าคนอยู่ต่างประเทศนี่ก็บ่แม่นสบายกันทุกคนกว่าสิไปเฮ็ดงานแล้วค่าครองชีพอยู่นี่เนาะค่ะ มันก็บ่ได้แตกต่างจากเมืองไทย เมืองไทยเจ้าได้น้อย แต่เจ้าก็ซื้อของก็บ่ค่อยแพงปานใดมันก็จะเป็นตาม ตาม ตามค่าเงินแต่แต่ละพื้นที่เนาะค่ะ คืออยู่นี่นี่ เงินนี่หลาย เงินนี่หลายฟังเบิ่งหลายนะคะ แต่พอเฮาไปใส่มันก็บ่ได้ต่างอิหยังจากคือเมืองไทยดอก นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเม้ามอยส่ำนี้เนาะค่ะ จะเว้า จะเว้ากลับไปกลับมาหนุนนี่นั่นแน่ แต่ละคลิป Wilaiguyก็สรรหาคลิปมาลงเพื่ออย่าให้ขาดนะคะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย